สวัสดีครับก็มาแล้ววันนี้เรามา ตามชื่อคลิปเลย โปเกมอนอะไรอะVSTAR Universe วันนี้ ซื้อมา2กล่องจะลองเปิดกัน นี่จะเป็น promo นะ น่าจะเป็น promo ที่ทุกคนที่ทำให้ตลาดบ้าคลั่งนะ ใบนี้ สวยจริงๆ เป็นใบ promo ที่สวยมาก สวยจริงๆสวยมากแม่งทำแบบ โอ้แม่งเกินไปอ่ะแม่งทำสวยเกินไปตรงนี้พูดตรงนะเขาแม่งทำสวยมาก promo อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อ่ะ2กล่อง กล่องละ10แพ็ค ไม่เข้าใจนะ10แพ็ค คัตเตอร์ปลอมมาเนี่ย เดี๋ยวน่าจะไม่นาน2กล่องได้1 promo เมื่อกี้นะ promo ปิกาจู ก็ ตึงๆเข้มๆอันนี้ผมก็ไปลงแอบไปลงเบรก เพจพี่ชายคนหนึ่งละ พี่ชายแม็กนะ ก็ได้ของดีกลับมาติดไม้ติดมือด้วยกล่องนี้ต้องเรียกว่าผมว่ามันเป็นกล่องที่ perfect มากๆสำหรับผมนะ เพราะว่ามันมีทั้งของเล่นของสวยงามของเล่นของสวยงาม และ คือทุกอย่างในนี้แม่งดีหมดเลยเว้ยมันเป็นของเล่นของแบบของที่ใช้เล่นใน deck อะแล้วก็ทั้งของสวยงาม คือของสวยงามก็แบบโอ้คนเปิดคนที่อยากจะมาเปิดใหม่อะก็เรียกว่า มาเปิดแพ็คนี้กล่องนี้กล่อง เปิดเนี้ยกล่องนี้คือแบบโอเคเลยผมแนะนำเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากจะลองเปิดผมแนะนำให้เริ่มกล่องนี้เลย มีของใช้งานได้ด้วยมีของเล่นด้วย ก็อันนี้10แพ็คครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ แพ็คละ10ใบ อุ้ยสวยจริงๆกล่องซองสีทองนะ เอาสู้ทำไมโอเคมาเริ่มกันเลย ซองแรกครับ ลองจูไว้นี่แล้วกัน อุ้ย10ใบ ปึ๊บ แบบสอบถามครับ ชิโช กาดี้กังฝน ลูกของ โอ้ เดียก้าครับ มิวครับ กาลาไฟเยอร์ครับแล้วก็โอ้ มาซองแรกเลย ก็เป็น พลังงานพื้นฐานนะแต่มันเป็นพลังงานหมัด อันนี้ rate จะเป็น SR โอเค มันดูรกๆยัง เอาไปก็จูหลบไปก่อน โอเค rate ออกมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวผมแยกของใช้งานด้วย ต่อไปก็ ซองที่สอง เดียวก้าแบบดั้งเดิมด้วยนะเดี๋ยวมาทีเดียวเดี๋ยวให้มาดูทีเดียว ว่าแต่ มีตังซื้อกล่องเนี่ยมีตังซื้ออันนี้ใหม่ไหม นี้มีโอกาสเป็นก็อดแพ็คด้วยนะ โอเคดีทัตโต้โคชิโน่เดจิร็อกครับโมมิครับ พลังงานฟิวชั่นครับ นูเมลครับ โอ้ไคริกกี้ครับโอ้โหสวยนะเนี่ยสวยเนี่ย เรจิกัสครับ เซกิครับ แล้วก็พัดหมุนวนฮะอันนี้จะเป็นไครแอคนะ แล้วก็จะแยกไว้อ่ะ แยกให้หน่อย ก็อันนี้ก็จะเป็น เลด อันนี้จะเป็นโฮโล นี่โปเกมอนโปเกมอนเดี๋ยวผมแยกไว้ทีนึง อันนี้จะเป็นโฮโลเทนเนอร์โปเกมอน อันนี้เทนเนอร์ ของใช้งานอ่ะ เซกินะเซกิ ปุ๊บ ปุ๊บเรจิร็อกครับ มารุมายครับโอริโรลิครับซาคุโร่ครับ นูเมลครับ เลสคิวเคอรี่ครับ ซุยคุณ ใครครับโอ้โหใครหนูใครมาทุกคันเลยเมตามอน อุ้ยน่ารักอะ แล้วก็เป็นสโกสครับเป็นแคร็กไอนะ ดูดิ เมตามอนแบบใหม่นะ เป็นเมตามอน art ใหม่ซึ่ง art หนึ่งมันจะเป็นของไอ้นี่ใช่ไหมเป็น อะไรอ่ะของโปเกมอนโก โอเค ซอง ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้ไม่ว่ากัน นกจิครับ นูเมล่าครับเรียวรู้ครับเรจิเลเข้า เรจิไฟฟ้า โอ้ผ้าคลุมประกันฝนครับแล้วก็รองเท้าเดินป่า โอ้ AR ใบแรกครับโอ้ตกใจนึกว่า SAR ออกโอเคมันเป็น Deoxys ครับโอ้ยอันนี้ผมชอบอันนี้คือ Art Deoxys นะ ต่อไปเป็นซามาซิต้าครับโอ้ยให้ดู Art นี่ก่อน เป็นไงโอ้มันสวยมากเลยเนี่ย จริงอ่ะเป้าหมายคืออยากได้มิวแต่ผมชอบ Deoxys อยู่แล้วดังนั้น มาถูกที่แล้วครับ ต่อไปครับ อ๋อโอเค เป็นสตินเดอร์ครับข้างหลังเป็น item ครับ ปิดผนึกภูผาครับอันนี้น่าจะได้คนละหนึ่งกล่องแล้ว โปเกมอน holo AR อ่ะ มันดูวุ่นวายเนาะ โอเคซองต่อไปครับ เราสวยจริงๆคือ art เนี่ยมันสวยมากเว้ยทุกคน มาทำ art ได้สวยมาก แบบ มันก็เหมือน CHR แหละแต่รู้สึกว่ามันเป็น art ใบที่เราใช้เล่นไงมันก็เลยดูแบบ ดูดีหน่อยใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยพลังงานขอเป็นพลังงานจิตได้ไหมเนี่ยเพราะเล่น deck พลังจิตอะ แต่จริงไม่ควรมาจริงไอ้พลังอะ ไม่ควรมา ฮึบ โอเค ปึ๊บ มาคิจะครับอันนี้ของใช้งานครับบูเปอร์ครับเอเลซันครับคิววาวาครับเมเนเกสครับลอร์ดสวีเปอร์ครับแล้วก็กิราติน่าวิสตาครับยูแทงฮะ ข้างหลังก็จะเป็น โอ้ เรเดียนเดน <laughs> what the fuck เรเดียนใหม่นะเป็นเรเดียนใหม่อันนี้จะเป็นเรเดียนใหม่ พูดเลยว่าเก่งไหมวะไม่เก่งอะผมรู้สึกผมว่ามันไม่เก่ง อาจจะหาวิธีเล่นต้องหาวิธีเล่นกับมัน แต่ถือว่าเป็นเรเดียนเกลือฮะอันนี้เรเดียนที่เราตามหากันน่าจะเป็นเรเดียนดิสดอนกับ มุเกนไดนาฮะ บางคนอาจจะหาเป็นกบก็ได้ ผมไม่ได้หาเลย มีแล้วอะทุกคนคิดว่าคนเล่นน่าจะมีกันหมดแล้วล่ะ โอเคครับต่อไป item โซล็อกครับเอเดซันครับ ฮายาชิกิกาเมะครับผู้คล้องฮิซุยครับไฮบอบอลครับ นูเนโอแลนครับ อุ้ย อะไรวะ กาล่าไฟเยอร์ครับ โนแลนนะ art ใหม่ แล้วก็ กาล่าทันเดอร์ครับแหม ข้างหลังก็เป็น ทิราทิสครับ เป็นแคกไอนะ โอ้ดู เยอะมาก คิดว่าหลายคนน่าจะชอบรวมถึงผมด้วยแหละผมชอบมากกล่องนี้ ถึงจะไม่ได้ของดีผมจะได้ของเล่นด้วยมันก็เลยแบบไปด้วยกันได้ อุ้ยน่าจะมีอะไรละ something ละ เมลอนฮะโว้มิวแทง มิวแทง AR ครับ สายฟ้านะ SAR ครับสายฟ้า โอเคดูข้างหลังกันอุ้ยอะไรวะข้างหลัง คำสั่งบอสครับเป็นฮูโร เอฟโซครับ กล่องนี้จะเป็น คิดว่าน่าจะเป็น โซกาเลโอวะไลโค เป็นไลโคนะ ว้ายไลโคใช้เล่นเปล่าวะอ้าวใช้เล่นได้ใช้เล่นได้ใช้เล่นได้ อุ้ยเก่งอุ้ยสวยสวยสวยหุ้มสวยมากเลยดูดิ แต่ ไอ้แก๊งเอนเต้ซุยคุณไลโคเนี่ยไม่ต้องมาหาผมได้ละ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันที เดี๋ยวโฮโลแยกไปแล้วกัน มิวแท้งนะอันนี้เป็นมิวแท้งที่โปเกมอนวีตีไม่ได้ สวยมากสวยมาก AR 3ใบ 3ใบป่าวะ อีกใบหนึ่งเลยอีกใบหนึ่ง ก็มีไรโค1จี้1นะ แล้วก็พวก V แล้วก็เรเดียน1คิดว่าน่าจะเหลือ เขาเรียกอะไร AR 1ใบ มันน่าจะไวละ โอ้นี่ไงอีก I อีกใบแล้วก็นี่ครับ เซราโอล่าเซราโอล่าแยกไว้ก่อน AR เป็นไอ โอโดริโดริครับ ของดี ถ้าเกิดใครเล่นเนี่ยก็คือน่าจะเห็นแล้วว่าโปเกมอนแต่ละใบคือมันเล่นได้จริงๆนะมันเป็นของเล่นเลยแหละ ของที่ใช้เล่นน่ะ มันก็เลยแบบ ทำ deck ได้เลยอ่ะมันทำเป็น deck ได้เลยนะแค่แบบของเพิ่มของนิดหน่อย แต่คือเหมือนเราได้โครงมาแล้วอะ โอเค กล่องแรกหมดไปแล้ว หมดแล้วเนี่ยไวจัง ก็จะได้เป็นโอริโอริครับโอเค โอ้ย <laughs> หมดแล้วอะไรอยู่ข้างหน้าอีกสองซองหลอน โอเค อันนี้จะเป็น V นี่ฮิตที่ได้อ่ะ G AR โอเค สองซองครับ ผมไม่ได้เปิดแบบคาดหวังอะไรมากเลยนะ ก็มารุไมนี่ครับดิออกซี่อาร์ตใหม่ เข็มขัดอาร์ทีโอแล้วก็เมรอนอาร์ตใหม่ แคกไอใหม่ มีแต่ของดีๆนะเนี่ย เพิ่งเคยแบบเปิดโปเกมอนวุ่นวายขนาดนี้เพราะว่ามันของมันเยอะมากๆอะเข้าใจปะ ไม่เคยเปิดโปเกมอนแล้วได้ของเยอะอย่างเงี้ย ชึบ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 โอเคโซโลอาร์ครับแล้วก็เกงก้าครับ เกงก้าสวยโอ้ไฮโปบอล รู้ใจจริงๆนี่โอเค ชึบไฮโปบอล คิบานะพวกพ้องโปเกมอน โซรัวนะโซรัวอยู่ในกล่องนี้ด้วยคิดว่าคนน่าจะชอบนะคนที่เล่นเด็กตัวเล็ก ก็หนึ่งกล่องนะผมจะได้ R3 RV ประมาณ โอ้ V โอ้ V V 5ใบเลยนะ V 5ใบ V Max 1โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆ Radiant อันนี้เลดปกติหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของใช้งานที่เป็น ได้เป็นแคกไอ 1 2 3 4 5 6 6ใบ ดีดีดี เดี๋ยวเริ่มกล่อง2ต่อเลยแล้วกัน แล้วก็โฮโลอีกมากมาย โฮโลทั้งนั้นเลย ซึ่งยอดเยี่ยม เด็กเราจะได้หรูหราซะดี <laughs> โอเคกล่องแรกเก็บไว้ก่อน อันนี้อีกใบหนึ่ง อันนี้มันจะออกเป็นเลทอันนี้ได้นะ เขาเรียกอะไรอะเลท เทนเนอร์ คิดว่ากล่องต่อไปก็ขอให้มันเป็นเทนเนอร์เถอะอย่าให้มันเป็นจี้เลย จี้แม่งระยำ อีกกล่องนึง โอเคอันนี้ไม่ละเปิดเลยแล้วกัน เฮ้ยเปิดยากจังอะ โซล็อก อูเบิลเอริโบนูเมลลอสคิปเปอร์ความขัดแน่วแน่มิวทู ดีออกซี่ อาร์ติโอส โยวารุ ได้แกะได้นี่หว่า วาเซรุ เอสเพิ่มพลัง เอโอโทสโมมิ เรจิกัสสลินเดอร์ อุ้ยโอ้โหมึงมาเยอะไป <laughs> มึงมาเยอะไปไปเนี่ย เซ็งเลย เซ็งครับเซ็งเซ็ง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่นะ เลทไม่ดีเลยเลทไม่ดีเลยรู้สึกว่าจะเป็นกล่องเกลือไงไม่รู้ ส่งพลังส่งพลัง เซ็ง ไม่ได้คาดหวัง แต่ก็อะไร หวังไว้เยอะเหมือนกัน อยากได้อาร์ตสวยๆเว้ย แต่โคซ่าเหรอ มากับเขาด้วยเหรอพี่ <laughs> มากับเขาด้วยเหรอพี่ โอเค ว่าแต่พี่มากับเขาด้วยเหรอพี่ เหมือนจะมีอะไรเหมือนจะมีอะไร โมโคโคครับทิวโทสคอยผ้ากันฝนพัดหมุนวนคิววาวา กาล่าทันเดอร์นะ ก็อะไร ไคลิกี้โอ้โหได้คู่มาพอดีเลย ก็ โดคาคุณครับใครโอ้โหใคร นี่อาใส่ไว้ก่อนนะครับ อาสวยจริง ให้ดูอา สวยไหมสวยสวย สวย ไอ้มันลื่นๆนะ โอเค AR ใบหนึ่ง ถ้าเปิดเจอจี้นี่คือเตรียมกรี๊ดเลยนะครับทุกคนเหี้ยแล้ว บูนาโทนครับบูเบอร์ครับเมรีฟครับคอนทยันชนะครับ อาคูมาครับ โอ้กาล่าฟีเซอร์ฮะ กิลาติน่าครับ แล้วก็เมตามอนแอปโซ AR มาเร็วเว้ย ต่อไปก็มันมีกาล่าไฟเยอร์ป่าวะ มันมีนี่หว่า ได้ครบเลยป่ะล่ะ ครบเลยเปล่ากล่องเดียวจะได้ไม่ต้องหาเพิ่ม ลาพาสโยวารุ เมรุไม ฮิซุยมานาฟี่ครับดาร์กแพด โอ้โหเลิฟโททอสแล้วก็ข้างหลังเป็น บอสครับเรจิ คำสั่งบอสแล้วก็ผู้พ้องฮิซุยอ่ะ อุ้ย แปลกๆเดี๋ยวสี่ซองครับใกล้จบละ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่ค่อยประทับใจเลยหมายถึง art มันสวยแต่ผมเปิดไม่ได้ประทับใจเลย โยชิ ยาโซล็อกทางหิมะชิมะพวกพ้อง โนก็จิ AR ปะ AR โนก็จิอันนี้น่าจะได้แอบจะได้ใช้นะ ข้างหลังเป็นอะไร นูมิวก้อน อุ้ยเชี่ยมาแล้วมาแล้ว SAR ครับเป็นเอนเต้ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงว่าต้องมาไม่ใช่กูไม่ว่าแล้วหรอก มึงมาบ่อยเกินมึงเรียกเพื่อนน่ะ โอ้ย เอนเต้นี่แม่ง มาบ่อยใช่ไหม อยู่กับผมบ่อยมากเลยเอนเต้เนี่ย โอ้เซ็งเลยเซ็ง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  เซ็ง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  SAR ครบแล้วเหลือ อยากไม่อยากสมพรปากเหลือจี้อีกใบหนึ่งครับ โอเค มา3ซอง โอเคไม่ใช่จี้ยังไม่ใช่จี้ ไปไวๆเลยไม่เหลืออะไรละไม่เหลืออะไรให้ลุ้นละ โอเค ออสวิปเปอร์แกงก้า ชิ้นเกลือเนี่ย ไม่เป็นของเล่นก็จริงนะแต่กูไม่เคยได้ใช้มันเล่นเลยไอ้เจ้าตัวไอ้กวางเนี่ย ถ้าอยากได้เนี่ยคงอยากเป็นอาร์อุดวีอ่ะเอาอาร์อุดวีมาสักอันนะ อ่ะมาใบ3ใบหลังก่อน หุย มี something ครับมี something นี่โอ้ยเมลอนเมลอน โอ้ย โอ้ย ยอดเยี่ยม เมลอน นี่แหละถูกต้องโอ้ยเนื้อของใช้การสวยงามด้วย ไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิวะ มันต้องเป็นความรู้สึกประทับใจอย่างนี้ไม่ใช่เฮียเอนเต้ ไดคิงคีครับโอ้ มีจี้ไปด้วยเหรอเอาสรุปกล่องเมื่อกี้แม่งเกลือเหรอเฮียกล่องหลุดเลทโอ้ยแซด เสือกเป็นจี้เหล็กด้วยนะ ที่อื่นก็ไม่ได้เป็นจี้เหล็กเฉย โอเคอุ้ยสุดยอด กล่องนี้กล่องดีกล่องนี้กล่องดี2 SAR นะครับนี่คือควรอันนี้คือ rate ที่ควรจะเป็นนะ เฮียนี่มันคือควร rate ที่ควรจะเป็นนะโอ้โหซื้อมา2กล่องแล้วแม่งได้2 art ซื้อ2กล่องได้ art 2ใบ3ใบ เมลอนสวยมากเลยคุณ ชอบเมลอนมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันว่า ได้แล้วบ้าง โอ้นะ โอเคมา V โอ้ยรอตั้งนาน เอาอยากเปิดอีกแล้วเนี่ยแต่ถ้าได้ promo เนี่ยจะเอาอีกถ้าได้ promo ก็จะเปิดอีกแต่ถ้าไม่ได้ promo ไม่เปิดละ หลักก็ซื้อข้อมี promo จูนนั่นแหละ มาเดี๋ยวแยกให้แยกให้ ทำคนเดียวทำคนเดียว เปิดของเยอะทำคนเดียวด้วย กองมันเลยนะ มันจะเป็นแคกไอไอเทม holo แยกไว้กองหนึ่งเปล่าวะ เนี่ย สองกล่อง holo ล้วน โหเหลือจะเชื่อโคตรเยอะ นี่ยังมีไออะไรอย่างงี้นะ แพ็กไอเนี่ย reverse holo อะอะไรของเขาอะ มาเดี๋ยวสรุปกล่องสองก่อน สรุปไม่ยากเลยกล่องสอง ไม่กล่องแรกสรุปไม่ยาก อันนี้ จะเป็น holo ทั้งหมด เยอะมาก แพ็กไอเยอะกว่านี้นะแต่ไม่รู้ว่าแยกไว้ตรงไหน อันนี้จะเป็น R พิเศษอันนี้จะเป็น Radiant ใหม่ แล้วก็ G ใหม่อันนี้เป็น G holo ใหม่ AR ที่เราได้จะเป็น3ใบ6ใบ สรุปผมได้ซ้ำเนี่ย แล้วก็กอง V Star ทั้งหลายดูให้ว่ามีกี่ใบ ไม่ให้เซราโอล่ามา V มาแล้วกูจะเล่นยังไงวะ กิราติน่าที่เขาว่าออกยากๆกล่องนี้มา2อันนะครับ ว่าแต่ เดี๋ยวกูสร้างมาไงเนี่ย นี่ครับแล้วจะเป็น1 2 3 4 5 6 7นะ7 7นะ อันนี้ V Max 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 V 11ใบโหเหลือเชื่อ เยอะมาก สมเป็นกล่อง V แล้วก็เป็น RPS 3ใบ ซึ่งมันควรจะเป็น4เฮีย เสือออก2 AR 3ครับ อันนี้ครบเลท โอเค ของพิเศษก็จะประมาณนี้เนาะในกล่อง อ้าว มีอีกใบหนึ่งใบมันจะเป็นใบนี้โอโมโจ perfect มาก สวยมาก สวยจริงๆ เรียกว่า ซื้อเพราะสิ่งนี้กันทั้งนั้น โอเค ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ